บ้างเฮ้ย ไปเล่นในนี้กันดีกว่า ยิงปืนกับปาโป่งอ่ะ
มีแต่ไปกับเพื่อนกับเพื่อนได้นะ
เอาแล้วนะคะสองสามเฮ้ยนิว นิวหิวน้ำเหรอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YoshiMiyu Channel โอเค สวัสดีครับพี่ๆก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นลิงเป็นข้างกันเลยทีนี้ วันนี้นะคะ แม่โบจะพาน้องโยชิแล้วก็มิยูเนี่ยไปเที่ยวงานวัดกันนะคะ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ วัดใต้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรกินแล้วก็มีอะไรเล่นบ้าง วันนี้ไปค่ะ เดินทางไปวัดใต้ เย้
One hour later.
ถึงแล้วลูกโยชิ ถึงแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หน้าวัดใต้แล้วนะคะ ที่
Okay.
ใกล้ๆบ้านเรานี้แหละ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรกินบ้างนะคะ ในงานวัดแล้วก็จะมีแบบถ้าแบบว่าอะไรทีนี้เดี๋ยวเสียงมันเข้า ต้องบอกว่าโยชิอะมาแล้วครั้งหนึ่งโยชิมีอะไรบ้างข้างใน มีของเล่น อ่า ไปค่ะทุกคนเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ไปลุย โอเค อยู่ที่หน้างานแล้วค่ะ เข้าไปข้างในกัน เป็นไงคะ เจอด่านแรกก็คือต้องแวะเลย เพราะว่าเจอร้านของเล่น โอ้โห เข้าใจตั้งเข้ามาปุ๊บก็ต้องแวะทันทีเลยนี่ค่ะ โยชิกับมิวเอาคนละชิ้นแล้วกันเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะ โอ้โห ภายในงานนะคะ ก็คือของกินแบบเยอะมาก มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ แบบว่าชอบอะ ชอบบรรยากาศงานวัดมาก เอาน้ำโค้กไหม อยากกินน้ำโค้กอะ อ่า นี่นะคะ น้ำโค้ก แล้วก็มีถั่วด้วย เออ เอาน้ำโค้กเย็นๆสักแก้วหนึ่งแล้วกัน แล้วก็กินไปนะคะ แล้วก็เดินไปอย่างนี้ วันนี้ก็คือแบบว่ามีของที่แม่โบเนี่ยอยากจะกินหลายอย่างมาก ออกแนวหิว ปลาหมึกย่างอย่างนี้ต้องโดนนะคะ แล้วก็พวกยำนะคะ ลูกชิ้นทอดไก่ย่างบางตาลนี้ แล้วก็หนมถังแตก หนมเบื้องอะไรอย่างนี้ต้องเข้าแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะคะ ขอซื้อน้ำโค้กก่อนนะ
โค้กเย็นเจี๊ยบเลย
งานมีกี่วันครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะมีสามวัน
วันสุดท้ายอืมอันนี้เป็นงานประจำปีใช่ไหมคะ
จ้าหลวงพ่อเพชรค่ะ เขามีสอยดาวด้วยนะ หนูไปสอยดาว
มีสอยดาวด้วย
ใช่
มีรางวัลใหญ่คืออะไรคะรางวัลใหญ่ออกไปยังคะ
ยังมั้งยังยังมีรถเครื่องรถเครื่องเขาบอกเย็นนี้รถเย็นนี้เขาออกรถเครื่องสองคันบอกเลย
อุ้ย เย็นนี้อาจจะเป็นหนูก็ได้ใช่ไหมคะป้า
ใช่ค่ะ เมื่อคืนออกไปคันเย็นนี้เหลือสองคันยังมีโทรทัศน์นะคะ
ล่อเมื่อคืนออกไปคันแล้ว โอ้โห
ไปดูได้เลย
ขอบคุณค่ะแล้วก็นะคะวันนี้เราจะต้องไปสอยดาวกันเพื่อวันนี้เราจะได้ไม่ทีวีเอาไปติดห้องนะเพราะตอนนี้ห้องยังไม่มีทีวีเลยหรือว่าจะได้มอเตอร์ไซค์ไปให้น้องบิวหัดขี่ก็ได้นี่นะคะนมเปรี้ยวปีโป้นะคะสวัสดีค่ะถ่าย
ได้จ้ะ
YoshiMiyu Channel เอาแก้วเดียวแต่หนูขอแบ่งเป็นสองอันได้ไหมคะ
ได้ครับ
น้องกินไม่หมดว้าวปีโป้ใส่ไปแล้ว
วันนั้นที่ลูกสาวไปขอถ่ายรูปตอนที่นี่ไงร้านใส่เป็นสองแก้วใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวคิดค่าแก้วเพิ่มไปเลยนะคะพี่
ไม่เป็นไรครับลูกสาวชอบดูอยู่แล้ว
อ๋อว้าวนี่นะคะอันนี้ไม่ใช่พี่เขาให้ไม่เต็มนะแม่โบขอพี่เขาแบ่งเป็นสองแก้วนะทุกคนแล้วพี่เขาก็ใจดีแบ่งให้เราสองแก้วด้วยขอบคุณครับด้วยเร็วขอบคุณครับก่อนเร็วลูกขอบคุณครับกลิ่นนี้เลยขาดไม่ได้เลยนะคะกับงานวัดแบบนี้นะคะต้องกินในนี้เลยผัดไทยสิบบาทพี่ชอบกินมากเลยแบบมันมันสิบบาทอะแต่มันอร่อยอะเขาจะให้พริกให้อะไรมาในนั้นเลยอะเอองานวัดนี่ต้องมีนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะกินผัดไทยกันด้วยย้อนวัยย้อนวัยป่ะลุยกันต่ออุ้ยเอาไหมไม้ละเท่าไหร่คะไม้ละยี่สิบตรงคอยอ่าโอเค
เดี๋ยวว่าไม่กรอบ
นี่คุณลุงบอกว่ากรอบแน่นอน test ให้ดูแล้วนะคะนี่นี่เดี๋ยวจะลอง test เลยนะคะว่าจะกรอบหรือเปล่านี่คุณคุณลุงก็ test แล้วนะคะทุกคนขอบคุณค่ะนี่ค่ะทุกคนพี่โบจะลองกัดดูอืมอร่อยได้ไหมว้าวนี่ไงโอเคไปเอายืนรอยืนรอลูกมิยูยืนรอยืนรอยืนรอก่อนจับแน่นๆนะลูกโอเคไหมบ๊ายบายเอามิยูบอกมือบ๊ายบายแม่ก่อนเร็วมิยูมิยูจับแน่นๆนะเออบ๊ายบายอ้าวไปแล้วก่อนแน่นๆนะลูกว้าวนี่นะคะตอนนี้น้องโยชิกับน้องมิยูก็นั่งรถไฟนะคะโอ้โหรถไฟเร็วเหมือนกันนะเนี่ยโยชิกอดแน่นๆนะลูก โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ โอ้โห เด็กๆก็สนุกสนานนะคะ กับเครื่องเล่นรางรถไฟนะคะ บางเฮ้ย ไปเล่นในนี้กันดีว่า ยิงปืนกับปาโป่งอ่ะ ใครนู่นไงนู่นไง เคยไหม ใครเคยแบบว่าเล่นเราได้บ้าง
มีแต่ไปกับเพื่อนแต่เพื่อนได้นะ
เออพี่ไม่เคยได้เลยเชื่อ
ไม่เคยเล่นเล่นเล่นไม่เป็น
พี่ไปปาลูกปาลูกโป่งอ่ะ เสียไปหลายร้อยเลยไม่ได้อะไรเลย แบบได้เก้าลูกแปดลูกอยู่อย่างนั้นน่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราลอง
เพื่อนได้ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราลองไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ แล้วก็มาดูว่าเราจะได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอวดพี่ยิ้มหรือเปล่าไปค่ะทุกคน เอาไงดีสามทหารเสือเอาไงดี เท่าไหร่อะค่ะ ยี่สิบบาทเอาเบนซ์ จัดไป ยี่สิบบาทได้กี่ดอกคะ สิบเจ็ดลูกยี่สิบบาทอ่ามา นี่นะนะบิวใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ดึง อ่ะโยชิดูนะไม่อยู่ดูนะ นะบิวจะยิงโอ้โหจะเอาอะไรจะเอาจะเอาดีโด้เหรอ เอาอะไรคะเอาอะไรคะหนึ่งสองสาม โอ้ยนะบิวได้ดีโด โยชิโยชินะบิวได้ดีโดแล้วเฮ้ยทำไมนะบิวแม่นน่ะนี่อ่ะเอาให้น้องเอาให้น้อง เฮ้ยจะเอาแต่ดีโดเหรอ เอาแล้วนะคะสองสามเฮ้ยบิว บิวหิวน้ำเหรอไหนบิวหันมาคุยดิ หิวดีโดเหรอเอาแต่น้ำอย่างเดียวเลยเนี่ยเราอะ อ่ะเดี๋ยวเหลือให้น้องคนละอันเอาอีกแล้วอ่ะเอาดีโดอีกแล้วอ่ะ เอาตุ๊กตาบ้างเนี่ยเอาตุ๊กตาบ้าง อุ้ยแม่นว่ะอุ้ยไม่เสียแรงเลย หนึ่งสองสาม โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะคะ จับไปนะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้ อ่ะให้พี่ชีบ้างให้พี่ชีบ้าง ฟังนะบิวฟังนะบิวลูกหนึ่งสองสาม โอ้ยไม่ได้ อ่ะครั้งสุดท้ายนะลูกหมดแล้วเดี๋ยวไปสอยดาวกันนะ ครั้งสุดท้ายแล้วเอามองมองเล็งเล็งเอาหนึ่งสองสามโอ้หมดแล้วไป
เบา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  อ่ะตักเบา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 ๆนะ เบาเบา เบาเบา
โอ้ยได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ โอเคไป พอแล้วพอแล้วโยชิป่ะไปลูกป่ะโยชิป่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะน้องโยชิ โยชิระบายตัวอะไรลูก หนูตัวอะไร ซูเปอร์แมนใช่ไหมลูกอ่า โอ้ยของไม่อยู่อะไรอ่ะ ของไม่อยู่รถ โอเค หลังจากที่เด็กๆนะคะ ไประบายสีตัวการ์ตูนกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แม่โบก็ <laughs> โอ้ของพลุงพลังเต็มไปหมดเลย ไหนของลุงเบนอีก นี่ค่ะ ของกินนะคะ กะว่าจะไปสอยดาวก็เลยน่าจะไม่ได้สอยแล้วนะคะ ก็เลยมาแวะซื้อปลาหมึกนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ซื้อของไปกินที่บ้านกันนะคะ ให้ให้อ่าคนที่บ้านกินด้วย นี่แม่โบแวะซื้อปลาหมึกค่ะ นะคะ ปลาหมึกย่างนะคะ มาแบบนี้ไม่ได้เลย ของแซ่บต้องมานะคะ นี่ ร้อนๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ let's go.